สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับมีตู้ ATS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งที่จริงมันก็เป็นตู้เวอร์ชันเดิมนั่นแหละนะครับ ตู้แบบเดิมนะครับ เพียงแค่ไส้ในนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของ มิตซูบิชินะครับรุ่นรหัส ST นะครับตัวเดิมนะครับเราก็ใช้ของมิตซูเหมือนกันนะครับแต่เป็นรหัส SN นะพูดง่ายๆว่าตัว ST เนี่ยมันก็จะคุณภาพดีกว่ารหัส SN นั่นเองนะครับเป็นของมิตซูเหมือนกันนะครับแต่คุณภาพดีกว่านะครับดีกว่าก็แน่นอนแพงกว่านะครับไว้สำหรับคนที่อาจจะ ซีเรียสหน่อยนึงนะครับอยากได้ magnetic ที่คุณภาพดีหน่อยนะครับไม่มีเสียงนะครับทำงานเงียบนะครับแล้วก็ทนทานนะครับก็เลือกเป็นรหัส ST นี่นะครับตัวนี้ ST 25นะครับเป็นพิกัดขนาดรองรับกระแส 32 แอมป์นะครับก็ใช้บ้านเรือนทั่วไปเครื่องอินเวอร์เตอร์ถ้าใครใช้ระบบ 5 กิโลวัตต์อยู่ 32 แอมป์รองรับสบายๆนะครับในระบบ single phase นะครับ ตัว 3 เฟสนะครับผมยังไม่ได้รับทำนะครับถามกันมาเยอะเลยตัว 3 เฟสนะครับผมไม่ได้รับทำนะที่จริงวงจรมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากขึ้นหรอกแต่ว่า ผมไม่มีไฟระบบ 3 เฟสนะครับเมื่อผมไม่มีไฟระบบ 3 เฟสเนี่ยเวลาทำวงจรออกมาแล้วมันทดสอบไม่ได้เนี่ยผมก็จะไม่ทำจำหน่ายนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ทำ magnetic ระบบ 3 เฟสนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่ถามหาระบบสลับไฟแบบ 3 เฟสนะครับ โอเค ระบบภายในทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับมีระบบ interlock ต่างๆป้องกันหน้า contact ชนกันนะครับเมื่อฝั่งหนึ่งทำงานอยู่นะครับหน้า contact ฝั่งอีกฝั่ง จมลงแบบนี้อีกฝั่งมันจะเด้งขึ้นมานี่นะครับ นี่นะ ถ้าฝั่งนี้ทำงานนะครับอีกฝั่งมันจะทำงานไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวงจร interlock ป้องกันหน้า contact ทำงานพร้อมกันนะครับและก็ยังเหมือนเดิมนะครับรุ่น standard เราก็สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วยไว้สำหรับรองรับคนที่จะเอาไว้สลับหม้อธรรมดากับหม้อ TOU นะครับ ตั้งเวลาผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เลยนะครับนี่ควบคุมโดย Sonoff ตัวนี้นะครับ บางคนบอกว่ามันเกินความจำเป็นนะ Sonoff ที่จริงนะครับมีไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมี product ใหม่ออกมาที่เอามาควบคุมนะครับควบคุมตัวกล่องสลับไฟรุ่นที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ก็คือรุ่นที่มีสวิตช์หน้าตู้นี่แหละมันจะเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อมือถือได้เดี๋ยวผมจะมีกล่องควบคุมอีกตัวหนึ่งที่เอามาทำงานร่วมกันกับตัว Wi-Fi ตัวนี้แหละนะครับเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวมีออกมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ถ้าใคร มีทุนทรัพย์นิดนึงก็เอาตัวเต็มไปเลย ก็คือตัวที่มีสวิตช์หน้าตู้พร้อม Wi-Fi นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะจำหน่ายอยู่ที่ราคาถ้าเป็น standard นะ magnetic รุ่นเดิมนะครับ เป็นรหัสSN นะครับหรือว่าตัวหนังสือสีฟ้าแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นตัวหนังสือสีฟ้าแบบนี้จะเป็นรุ่น standard ธรรมดานะครับ ก็จะอยู่ที่พิกัด 32 แอมป์ราคาจะอยู่ที่ใบละ 4,000 แต่ส่วนนี้นะครับ ส่วนหากใครอยากได้ magnetic ที่คุณภาพดีขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะครับ ก็เลือกเป็นรหัส ST ตัวหนังสือสีดำแบบนี้ของ Mitsubishi เหมือนกัน ตัวนี้นะครับพิกัด 32 แอมป์จะอยู่ที่ใบละ 5,000 นิดๆ 5,100 5,200 ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการสลับกันสักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็คือสลับแบบ manual นะครับนี่มันมีสวิตช์ auto manual อยู่ ถ้าเราไว้ตรงกลาง อันนี้ก็คือ auto นะครับ ถ้าไฟฝั่ง B หายมันจะสลับมา A เอง โดยอัตโนมัตินะครับ ผมจะจำลองสถานการณ์ไฟฝั่ง A ไฟฝั่ง B หายนะ กดปุ๊บนี่เห็นไหม สมมุติแล้วกันนะครับว่าฝั่งนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ตัดนะครับแบตต่ำนะครับอินเวอร์เตอร์ตัดการทำงานไฟฝั่ง B หายนะครับ magnetic ก็จะเลือกฝั่ง A ไปใช้งานโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้ตื่นเช้ามานะครับแผงโซลาร์เซลล์ทำงานอินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานอีกครั้งนะครับรอแป๊บหนึ่ง มันจะดีดมาฝั่ง B เหมือนเดิม นี่คือหลักการทำงานของระบบ ATS สลับไฟโดยทั่วไปนะครับ เพียงแค่ไส้ในเราใช้แบบ magnetic นะครับก็นะครับบางคนก็บอกว่ามันเกินความจำเป็นไหมก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความคิดนานาจิตตังใครอยากได้แบบ ATS สำเร็จรูปก็มีนะครับ ตัว 7-800 ถึง 1,000 2,000 นะครับ หรือถ้า safe หน่อยก็จะเป็นตัวรุ่นสลับช้านะครับ แบบนั้นไม่ค่อยมีปัญหาแต่มันจะสลับช้าไฟฟ้าบ้านเรามันจะดับซะก่อน แต่ตัวนี้นะครับไฟการไฟฟ้าไม่ดับนะครับ ตอนที่มันสลับเนี่ยนะครับไฟบ้านเราไม่ดับแอร์ยังทำงานต่อเนื่องได้นะครับ หลอดไฟทีวีพัดลมแสงสว่างทุกอย่าง ในบ้านไม่ดับทำงานต่อเนื่องได้เหมือนเดิมนะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็มา แนะนำชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ inbox สอบถามเราได้นะครับ มีหลากหลายราคานะครับ ตั้งแต่ 4 3,500 4,000 นะครับ 6,000 รุ่น magnetic สูงๆขึ้นไปราคาก็จะสูงตามนะครับ เช่น magnetic 60 แอมป์ magnetic 100 แอมป์ก็สามารถสั่งเราทำได้ ราคาขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวสินค้าที่อยู่ด้านใน และก็ตัวขนาดพิกัดการรับกระแสนะครับ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ พาดูหลายคลิปแล้ว คลิปนี้ก็มาอัปเดตงานให้ชมกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับระบบ magnetic สลับไฟนะครับ โอเค